สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หญิงตัดแต่งกิ่งพิทูเนียเวฟอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าพวกกิ่งช่อดอกเขาอะค่ะ เริ่มยาวแล้วค่ะ แล้วดอกกลุ่มดอกก็ไม่ค่อยแน่นแล้ว แม่หญิงก็เลยทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ ถ้าเราปล่อยยาวเรื่อยๆก็พุ่มจะไม่แน่นนะคะ เราก็ต้องทำการตัดแต่งกิ่งเนาะ นี่ค่ะ แล้วแม่หญิงก็ จัดใส่แก้วน้ำนะคะ เดี๋ยวไปตั้งโต๊ะได้ค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัด ช่วงที่เป็นช่อดอกนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดเขาหน่อยค่ะ จะมีใบเหลืองๆแห้งๆ ใบที่แห้งๆนะคะ เราก็ดึงออกนะคะ ข้างล่างที่แม่หญิงทำความสะอาดให้เขานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรายกไปตั้งค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากี่วันเขาจะกลับมาฟูสวยเหมือนเดิมค่ะ แม่หญิงจะใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยคอกค่ะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ซื้อมาแล้วแล้วเราเลี้ยงเขาได้นานๆเนาะ เราก็จะภูมิใจนะคะ แล้วก็คุ้มค่าเงินด้วยค่ะ นี่ อัปเดตค่ะเพื่อนๆ ผ่านไป 18 วันแล้วนะคะ นี่ค่ะ กลับมาฟูเหมือนเดิมแล้วนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่นานเนาะ 2 อาทิตย์กว่าๆค่ะ อย่างดอกเหี่ยวๆอย่างนี้นะคะ แม่หญิงก็ดึงออกค่ะ นี่ค่ะ ยอดที่เขาแตกใหม่เตรียมเป็นดอกนะคะ แล้วพุ่มเขาก็จะแน่นนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือดอกเขาก็เริ่มมาแล้วล่ะค่ะ แต่ประมาณ 18 วันก็คือพุ่มเขาจะแน่นแล้วนะคะ แม่หญิงก็จะเด็ดดอกเหี่ยวๆอย่างนี้ออกตลอดเลยนะคะ เพราะว่าพอเขาเหี่ยวมากกว่านี้มันจะดำๆไม่สวย แม่หญิงฝากกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้กำลังใจแม่หญิงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หญิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ